ท่านฮุนเซนท่านก็เป็นคนพูดง่ายๆก็เป็นคนที่ อยู่มานานแล้วอ่ะท่านเป็นคนโบราณนะพูดง่ายๆท่านก็จะคิดแบบคนโบราณว่าสมัยก่อนยิงกันง่ายๆอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ยิงกันง่ายๆแบบนั้นอะไรเงี้ยท่านก็อาจจะลืมไปอันนี้เป็นจุดที่พลาด ระบบที่มันเป็นอำนาจนิยมแบบนี้แหละอำนาจรวมศูนย์อย่างเงี้ยมันทำให้การตัดสินใจพลาดข้อมูลต่างๆท่านก็พลาดหมดที่เขาละเมิดกติกาสากลอาจจะทำให้ประเทศมหาอำนาจเนี่ยอาจต้องถอยหลักฐานมันชัดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือตั้งเรื่องเขียนให้มันชัดเจนน่ะแล้วรีบส่งไปโดยการอ้างตามข้อกฎหมายก็มีว่าเราไม่ใช่ภาคีแต่เราร้องขอเป็นกรณีกรณีไปเพื่อให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยทำการสอบสวนรวบรวมข้อมูลและเชิญเขาเข้ามาในประเทศไทยถ้าเขาเห็นจริงปั๊บเนี่ยใช้เวลาสักสองสามเดือนนั่นนะมันก็น่าที่จะทำการฟ้องได้ธรรมนูญกรุงโรมเขาเขียนไว้นะครับว่ามันเรื่องนี้มันชัดเลยในแง่ของทำร้ายพลเรือนเนี่ยจบเลยกัมพูชาก็จะก็จะสั่นสะเทือนมากเพราะว่าเขาจะไปไหนไม่ได้อีกเลย